คอมเมนต์จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว คอมเมนต์ชาวสิงคโปร์ก่อนเกม หลังจากที่ทีมชาติไทยจะประเดิมโค้ชคนใหม่อย่างแอนโทนี ฮัดสัน ในเกมแรกประเดิมเปิดบ้านเจอกับสิงคโปร์กระดูกชิ้นโตของอาเซียนนะครับทำให้แฟนบอลสิงคโปร์นะมีความเห็นกันยังไงบ้าง เรามาลองฟังกันเลยครับ เอาละครับทุกคน วันนี้มีฟุตบอลทีมชาติไทยในศึกสำคัญเลยนะครับ แม้ว่าจะเป็นแมตช์อุ่นเครื่องก็ตาม ในศึกอุ่นเครื่องวันนี้ ทีมชาติไทยนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงคโปร์นะครับ โดยการคุมทีมโค้ชป้ายใหม่ไฟแดงอย่างโค้ชแอนโทนี ฮัดสัน โค้ชชาวอังกฤษนะครับ ซึ่งจะเป็นความมั่นใจของทีมชาติไทยหรือไม่ เรานะต้องไปลุ้นกัน โดยก่อนจะเริ่มเกมนี้สถิติความมั่นใจของทีมชาติไทยนะน่าจะเต็มเปี่ยมเลยนะครับ โดยสถิติเจอกันเกือบ 10 ครั้ง เรานะเอาชนะ 9 ครั้งแพ้แค่นัดเดียว ยิงได้ 22 เสีย 8 ประตู ซึ่ง 10 นัดล่าสุดของทีมชาติไทยนะดีมากเลยนะครับ การเจอกับสิงคโปร์ โดยในเกมนี้โค้ชอย่างชาวอังกฤษน่าจะจัดทัพเต็มที่เพื่อเรียกขวัญใจชาวไทย แล้วในตอนนี้แม้ว่าสิงคโปร์นะอันดับอาจจะ 150 กว่า แต่พอเจอกับบอลสิงคโปร์ทีไรเหมือนว่าจะเป็นกระดูกชิ้นโตของทีมชาติไทยทุกทีเลยนะครับ ในศึก AFF ในปีที่แล้วนะครับ เรานะก็เกือบแพ้สิงคโปร์ไปแล้ว เรานะโดนนำเกือบ2ลูก แต่ก็เอาชนะได้อยู่นะครับ โดยเอาชนะ4-2 ในเกมนั้นนะมีดราม่ามากมายกันเลย แล้วมีแมตช์หนึ่งที่เรานะเจอสิงคโปร์น่าจะเป็นความทรงจำของแฟนบอลไทยหลายคนเลยนะครับ ในศึกรอบคัดเลือกในฟุตบอลโลกรอบ 2 ในนัดปิดท้ายนะที่เรานะจะต้องยิงสิงคโปร์ 3 ลูก แต่เรานะเอาชนะ3-1 โดยผลเป็นอย่างนี้ทำให้เรานะตกรอบไปในที่สุดครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าปวดใจเหลือเกินในตอนนั้น เอาละครับทุกคนเราไปฟังคอมเมนต์ของก่อนเกมของสิงคโปร์กันเลยครับ คอมเมนต์ของคนท่านแรกเลยครับ ถ้าสิงโตคำรามก็หมายถึงการชัยชนะ แต่ถ้าเกิดสิงโตร้องเมี้ยวเมี้ยวก็นั่นแหละแสดงว่ามันเป็นเรื่องร้ายจำไว้ให้ดีนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ สิงคโปร์นะสามารถเอาชนะประเทศไทยได้ คอมเมนต์คนต่อไปครับ สิงคโปร์ 8 ไทย 0 หลังจากนั้นไปนวดขาแบบไทยๆ เตรียมตัวไปฮ่องกงก็เอาชนะอีก 8-0 ฮ่าฮ่าคอมเมนต์นี้น่าประชดนะครับ คอมเมนต์คนต่อไปครับ ถ้าเกิดเสมอไทยนั่นแหละหมายถึงชัยชนะ คอมเมนต์คนต่อไปครับ ฉันขอให้เราแพ้เกมกระชับมิตรนี้ แล้วไปมุ่งมั่นในการเอาชนะฮ่องกงในศึกเอเชียนคัพดีกว่า คอมเมนต์คนต่อไปครับ ไทยน่ะจะเอาชนะ3-1 สกอร์ที่ละถูกต้อง คอมเมนต์คนต่อมาครับ สิงคโปร์น่ะสามารถเอาชนะฮ่องกงและไทยได้แน่นอน คอมเมนต์คนต่อมาครับ สิงคโปร์ 6 ไทย 0 ฉันน่ะมองโลกในแง่ดี แล้วก็มีคอมเมนต์สิงคโปร์มาตอบกับคอมเมนต์ด้านบนนี้ว่าชาติหน้าเถอะมั้งที่จะเอาชนะได้ ซึ่งมันเป็นความฝันแน่นอน คอมเมนต์คนต่อมาครับ นับนิ้วได้เลยว่าสิงโตไลออนอย่างสิงคโปร์น่ะชนะประเทศไทยได้กี่เกม คอมเมนต์คนต่อไปครับ 3 ประตูต่อ 1 ผมนะคาดหวังว่าเรานะคงได้ 1 ประตู คอมเมนต์คนต่อมาครับ แนะนำว่าอย่าซีเรียสกันไปนะครับ ไปช้อปปิ้ง ไปกินข้าวแล้วก็ไปนวดแผนไทยนะอย่าลืม นี่แหละถือว่าเป็นประสบการณ์ เอาว่าคอมเมนต์หลังจบเกมนี่นะเรานะคงเอาประสบการณ์เท่านั้นแหละ คอมเมนต์ของคนต่อไปครับ ตั้งแต่นัดกระชับมิตรไทยนะคงเสียแน่นอน เพราะว่าเรานะคงเอาชนะประเทศไทย3ประตู2โดยเอาชนะ 2 ประตูแน่นอน นั่นแหละมันคือความจริง คอมเมนต์คนต่อไปครับ สิงคโปร์นะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนบ้าง พวกเรานะเอาชนะไทย 5-0 คอมเมนต์คนต่อไปครับ 4 ประตู0ไทยนะได้ประตูหนึ่งในนั้นนะเรานะคงทำเข้าตัวเอง แมตช์นี้มันเป็นแมตช์ฝึกซ้อมของนักกีฬาใหม่ของเรา โอเคนะแพ้ก็แพ้ได้ แต่ขอเสมอนะดีมากเลย คอมเมนต์คนต่อไปครับ ผ่านนะก็คือผ่านประเทศไทยนะคงเอาชนะสิงคโปร์ไป 5 ประตู0คอมเมนต์สิงคโปร์ต่อไปครับ คาดว่าจะเสมอกัน เป็นเกมกระชับมิตรเพื่อทดสอบตัวผู้เล่นต่างหากล่ะ คอมเมนต์ต่อไปครับ2ประตู1หรือว่า3ประตู1ฝ่ายไหนน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ thailand 0สิงคโปร์1หรือว่า thailand 1หรือว่าสิงคโปร์3นี่แหละสกอร์ของยอดฮิตของสิงคโปร์เรา คอมเมนต์คนต่อไปครับ 10 นัดหลังสุดเรานะแพ้เกือบ 9 เรานะเอาชนะ0นี่มันหมายความว่ายังไง ดูเหมือนว่าพวกเราน่ะจะแพ้ไทยอีกแล้ว คอมเมนต์คนต่อไปครับ ไทยนะไม่อยู่นิ่งแน่นอน ไทยนะคงทุ่มสุดตัว แม้ว่าจะเป็นกระชับมิตรก็ตาม คอมเมนต์คนต่อไปเลยครับได้กล่าวว่าผลงานดีที่สุดของช้างศึกน่าช่วยเพิ่มความมั่นใจของตัวเองด้วยนะ เราน่าจะเพิ่มความมั่นใจของตัวเองได้หรือเปล่า ในการเจอกับทีมชาติฮ่องกงในแมตช์สัปดาห์หน้าที่จะมาถึง คอมเมนต์คนต่อไปครับ ถ้าเป็น thailand สมัยก่อนนะสิงคโปร์นะคงเอาชนะได้ แถมยังมีนิสัยดีแน่นอน แต่พวกเขาเดี๋ยวนี้นะชอบพลิกสถานการณ์ได้ตลอดเลย thailand สถานการณ์แม้ว่าจะนำเกือบ 2-3 ประตู แต่พวกเรานะมักจะแพ้ไทยอยู่เสมอ คอมเมนต์สิงคโปร์ต่อมาครับ ทีมชาติไทยนะอาวุโสหรือว่าทีมชาติไทยU22ที่สิงคโปร์จะเจอ คอมเมนต์คนต่อไปครับ ไทยนะชนะแน่นอน คอมเมนต์คนต่อไปครับ ถ้าเกิดเล่นแบบผ่านๆนะคงไม่มีหวังที่สิงคโปร์นะคงเอาชนะประเทศไทย คอมเมนต์คนต่อไปครับ โอเค แม้ว่ามันจะเป็นแมตช์อุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยก็ตาม แต่เกมจริงของเรานะ่ะมันโคตรสำคัญเลยในการเจอกับทีมชาติฮ่องกง คอมเมนต์คนต่อมาครับ พิจารณาดูว่าพวกเราน่ะจะเอาชนะประเทศไทยได้หรือเปล่า คอมเมนต์คนต่อมาครับ เมืองไทยน่ะกินข้าวเหนียวมะม่วง แถมยังมีที่ท่องเที่ยวไทยอีก ไม่ใช่ว่ามันเป็นทริปแบบธรรมดา แต่มันคือการท่องเที่ยวที่สนุกสนาน แม้ว่าจะแพ้ทีมชาติไทยก็ตาม แต่ทีมชาติฮ่องกงน่ะถ้าเกิดเราเล่นอย่างนี้เราน่ะก็คงแพ้ทีมชาติฮ่องกงเหมือนกัน คอมเมนต์คนต่อไปครับ แมตช์ในวันนี้มันเป็นแมตช์ที่สำคัญ พวกเรานะแพ้ไม่ได้หรอก ทีมชาติไทยนะมากกับจากทีมแข็งแกร่ง แต่พวกเขานะคงไม่ประมาทสิงคโปร์แน่นอน ทีมชาติของเขานะมีประสบการณ์มากมายหลายคน ถ้าเกิดสิงคโปร์เสมอได้นะอย่างน้อย จะเพิ่มความมั่นใจให้กับสิงคโปร์มากขึ้น ในการเจอกับทีมชาติฮ่องกงที่ยังไม่ค่อยมีความแข็งแกร่งเท่ากับประเทศไทย ขอให้โชคดีนะทีมชาติสิงคโปร์ แล้วนี่ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับจากคอมเมนต์ชาวสิงคโปร์ไม่จำเป็นต้องทฤษฎีหรือว่าปรัชญาอะไรมากหรอกผลแพ้ชนะน่ะมันว่ากัน แต่การเจอกับทีมชาติฮ่องกงน่ะผลการแข่งขันน่ะมันต้องพิสูจน์ว่าพวกเราเนี่ยจะทำได้หรือเปล่า จบไปนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์ชาวสิงคโปร์หลังจากที่คอมเมนต์ชาวแฟนบอลสิงคโปร์มีความรู้สึกต่างๆกันมากมายเลยนะครับ หลังจากสิงคโปร์วันนี้จะเจอไทยนะครับ โดยการคุมทีมของโค้ชป้ายใหม่ไฟแดงของทีมชาติไทยอย่างโค้ชแอนโทนี ฮาสันโค้ชชาวอังกฤษนะครับ โดยก็ต้องประเดิมในบ้านเลยนะครับในการเจอสิงคโปร์ในเวลา 19:30 น.ในสนามที่ประเทศไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าการแข่งขันในการเจอสิงคโปร์มีการแข่งขันที่ดี อาจจะเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมชาติไทยนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่นะอาจจะจัดเต็มกันเลยเดียว แล้วในแมตช์ต่อไปคือการเจอศรีลังกาของทีมชาติไทย ซึ่งเป็นศึกหนักกันเลยนะครับเพราะว่าก็ต้องไปเยือนกับศรีลังกา เพราะว่าในนัดแรกคือการเปิดสนามในการเจอศรีลังกาเลยนะครับทีมชาติไทยในตอนนั้น แม้ว่านัดแรกเนี่ยอาจจะตึงๆหน่อยนะครับเพราะว่าศรีลังกานะมาดีกว่าคิด แม้ว่าอันดับฟีฟ่าในตอนนั้นของศรีลังกาอาจไม่ค่อยดีนัก แม้ว่าทีมชาติไทยนะอาจเอาชนะศรีลังกาไปได้ 1-0 โดยได้ประตูท้ายเกมในช่วงแรกนะครับจากแพทริก พูตัสซันในตอนนั้นนะครับ แล้วสถานการณ์เอเชียนคัพในรอบคัดเลือกของไทยในตอนนี้นะครับทีมชาติไทยในตอนนี้อยู่อันดับ 2 แม้ว่าจะมีคะแนนเท่ากับเติร์กเมนิสถานมี 9 คะแนนเหมือนกัน แล้วการยิงประตูของไทยนะเยอะกว่า แต่ Head to Head ของไทยนะเป็นรองนะครับ เพราะว่านัดที่ 2 ของไทยนะไปแพ้เติร์กเมนิสถานไป 3-1 ในบ้านเติร์กเมนิสถานนะครับ เอาละครับทุกคนแอนนั้นขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมและก็สามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน